สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะพูดถึงไอเทมที่มาจากอนาคตที่รับฟรีถาวรเพียงแค่กด สาม ที สี่ ทีเท่านั้นนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับ ไม่เสียแม้แต่เพชรเดียวสำหรับน้องๆสายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับผมก็คือเกี่ยวกับการลงทะเบียนอะไร กับการลงทะเบียน Free Fire Max นั่นเองครับต้องอธิบายก่อนคือมันเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้า ซึ่งตัวเกมจะมาสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็แค่กดลงทะเบียนล่วงหน้าแค่นั้นทุกอย่างจบนะครับผมก็เราจะได้ไอเทมถาวรไปเลย โอเค ก็ต้องฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้จัดเต็มไปเลยนะครับ ใครจะเป็นผู้ครอบครองคาตานะใหม่ในตำนานเล่มนี้แล้วเจอกันวันที่ สิบหก กันยา โอ้ my god มันคืออะไร มันคือสายเลือดดีแท็กนะน่าโอเค เดี๋ยวเราเจอกันได้กับคาตานะนี้นะครับผม แล้วก็ปริศนาสาวแฮกเกอร์นะช่วยป้องกันห้องแลบของโมโคนะครับ ยังไม่มาเลยงงเหมือนกัน มันมาวันไหนก็ไม่รู้สำหรับคนที่รอนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ เดี๋ยวพี่จะรีบลงให้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่เป็นไรครับ สามารถกดปิดได้เลยนะครับ รับไม้เบสบอลไปก่อนเลยนะครับผม อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วกดปิดไปเลยนะครับ หรือแชร์เพื่อนๆดูขั้นตอนลงก็ได้นะครับ ผมไม่ว่ากัน คือพี่อยากจะบอกว่าเออมันดีนะคือว่าคือแค่เราลงทะเบียนเราสามารถได้รับไอเทมเราเป็นหนึ่งในล้านคนอ่ะล้านคนแรกนะครับผมก็คือเออเดี๋ยวดูโชว์ไปก่อนแต่ฟังพี่พูดไปก่อนนะครับผมหนึ่งล้านคนแรกคือได้เซ็ต Golden Cyber นะครับผมซึ่งมันมันถ้าเกิดเป็นเพชรนี่มันน่าจะตกพันกว่าเพชรนะครับผมก็คือมันได้สองชุดนะครับกับ Golden Cyber นะครับผมเพียงแค่ลงทะเบียนสามขั้นตอนโคตรง่ายเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ลงครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และเตรียมตัวเตรียมใจและไปลุยกันเลยนะครับผมโอเค มากดเข้าไปที่ Free Fire Max ก็คือเหมือนที่พี่กดต้องพี่อธิบายก่อนนะครับค่อยกดก็ได้นะ คือพี่มีลิงก์อยู่ในนี้เลยให้พร้อมเบ็ดเสร็จเลยนะครับผมดูคลิปพี่ไปกดพร้อมกันยังได้เลยนะครับผมมานี่คือ Free Fire Max นะครับตอนที่ยังไม่ลงทะเบียนจะไม่ขึ้นแบบนี้ครับจะขึ้นแบบแค่โชว์จำนวนคนคือเหลืออีกประมาณ อัตตีเบ็ดเสร็จถ้าเช้าก็เหลือประมาณ ห้าแสนคนนะครับทุกอย่างก็จะจบแล้วนะน้องๆก็ที่ลงอ่าที่ลงหลังจากล้านคนขึ้นไปก็อาจจะไม่ได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ต้องอธิบายก่อนเลย Free Fire Max ทำไมต้องเป็น Max Free Fire ธรรมดาคืออะไรคือ Free Fire ธรรมดาคือเหมือนที่น้องเล่นอยู่ Max ก็คือการอัปเดตให้มันมีทางด้านของการสร้างแมปมีแผนที่ใหม่เอฟเฟกต์ดีขึ้นล็อบบี้ใหม่การโชว์ไอเทมต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้ระบบเกมมันขึ้นนะครับทั้งการเคลื่อนไหวของตัวละครการเอฟเฟกต์ปืนการใส่แม็กท่าวิ่งอ่า skin รถอ่าเอฟเฟกต์การสตาร์ทรถอะไรประมาณนี้คือเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมคือจะทำให้เราสนุกเกี่ยวกับเกมยิ่งขึ้นนะครับผมแต่มันเป็นเกมเดียวกันเราสามารถเอา ไอ ดี เก่าของเราไปเล่นได้นะครับซึ่งมันเป็นเกมเดียวกันย้ำแค่มันอัปเกรดขึ้นมานะครับผมแล้วการลงทะเบียนจะได้รับยังไงสำหรับน้องที่มาดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องอธิบายก่อนคือไอเทมชุดแรกเนี่ยคือน้องๆหนึ่งล้านคนนะครับผมมันหนึ่งล้านหรือเปล่าไม่รู้นะแต่น่าจะเป็นหนึ่งล้านคน ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและอยู่ในหนึ่งล้านคนนี้นะครับก็จะได้เซตนี้เลยคือให้ช่วยกันนั่นแหละสำหรับคนที่ยังไม่ลงนะครับก็ลงไว้ก่อนไม่เล่น max แต่ก็ได้ไอเทมก็จบแล้วนะครับผมโอเคไหมก็คือหนึ่งล้านคนแรกนะครับผมก็คือจะได้เซตนี่เลย อ่า Golden Cyber นะครับผมเป็นเซตผู้หญิงผมทองทองโคตรเท่บอกเลยมีเอฟเฟกต์รอบตัวด้วยนะครับมีบอร์ดแล้วก็มีพรางหน้าเป็นตาสีๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ขาดอีกประมาณ ห้าแสน คนก็จบแล้วนะใครที่ลงนอกเหนือจากนี้ก็คือไม่ได้นะครับผมยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่าเออพี่มันได้แค่เซตเดียวไม่ผมไม่เอาหรอกยังมีเซตที่สองอีกนะครับผมก็คือเซตที่สองตัวนี้คือน้องๆชวนเพื่อนนะครับผมก็คือ ชวนเพื่อนอีกห้าคนก็จบแล้วนะครับผมบางคนบอกชวนเลยก็คือไงก็คัดลอกก็คัดลอกก็เชิญก็แค่นั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมอย่างพี่เชิญเนี่ยพี่ก็เชิญพี่ไม่ได้อะไรนะครับผมพี่ก็อยากให้ลงนะครับคือมันง่ายอ่ะกดสามทีอ่ะเราได้ไอเทมสองชุดอ่ะมันจะเท่นะครับผมอ่ะแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงนะครับผมก็พี่จะคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับผมวางไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเข้าไปกดนะครับพอกดเสร็จปุ๊บมันจะพาเราไปยัง เบราว์เซอร์นี่เลยเด้งขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากด Facebook หรือ Google หรือ Twitter หรือ Apple หรือ วี เค ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ของน้องๆเลยสำหรับพี่คือกด Facebook ใช่ไหมมันก็จะลิงก์ ไอ ดี ของเราเขามี ไอ ดี เกมอยู่นั้นนะครับผมมาก็ลิงก์จะอยู่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม อ่าก็กดเข้าไปเลยนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะอยากให้มันครบล้านคนเร็วๆพอเข้ามาปุ๊บมันจะเด้งอย่างนี้ให้เราเลือก Android นะครับผมหรือใครที่เล่น iOS ก็เลือก iOS นะครับผมแล้วกดไปที่ตรงนั้นแหละไปที่ยัง Google Play Google Play ก็จะพามาตรงนี้นะครับผมก็คือ Free Fire Max นั่นเองแล้วกดเปิดในแอป Play Store นะครับผมพอกดเปิดเสร็จแล้วมันจะไปไหนมันจะพาไปอีกนะครับผมมันจะพาไปยังตัวเกมนะครับบุ้มนี่เลยขึ้นมาตัวนี้เลยครับ Garena Free Fire Max นะครับให้เรากดเอานิ้วของเรากดไปที่ลงทะเบียนนะครับแต่คือพี่กดแล้วมันจะขึ้นเป็นยกเลิกลงทะเบียนครับอย่าไปกดนะครับปล่อยเลยโอเคแล้วเมื่อเกมมันอัปเดตนะครับมันก็จะอะไรมันก็จะอะไรมันก็จะโหลดเข้าเครื่องเราแล้วมันก็จะมีไอเทมมาให้เรากดรับนะครับผมณตอนนี้คือเราต้องลงทะเบียนพร้อมกันช่วยกันนะครับให้เราได้นะครับผมก็มานี่เลย นี่เลยนะครับผมอันล่างอย่าไปใส่ใจเราสู้เขาไม่ได้หรอกเพราะว่ามี GM แล้วก็ช่องดังๆนะครับผมก็คือที่เขาเชิญไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมโอ้โหแค่นี้ก็ได้ไอเทมเท่ๆไปใส่กันแล้วนะครับกับ Golden Saber นะครับกับ Free Fire Max เนาะโอเคมาแล้วสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าปั๊มยังไงให้มันขึ้น หกพัน แบบนี้ก็คือกดเข้ากดออกแบบพี่เลยอ่ะทำให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันมันก็อาจจะเสียเวลากับการกดอ่ะเจอแล้วนะครับให้หายานอวกาศที่เป็นรูป เอฟ เอฟ ครับยิงได้ตาละร้อยนะครับผมไม่ใช่น้อยๆนะครับผมบอกเลยยิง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 ก็คือนับในใจหนึ่งสองสามสี่เนี่ยดูเม็ดมันอ่ะหนึ่งสองปล่อยหนึ่งสองสามสี่เอาเกินเกินหนึ่งสองสามปบปบจบปั๊บได้ร้อยยี่สิบสองจบสิบตาได้หลายพันสองเยโดโคตรเท่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็คือเหลืออีกประมาณเท่าไหร่สี่สิบอืมถ้าตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบสี่ป่ะสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะไปเปิดนะครับแล้ววันที่สิบแปดใครที่มีโมโคกดรับตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับรับตัวละครฟรีนะครับ อ่าสำหรับคนที่มีโมโคแล้วก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวมามาแลกกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม โอ้เยดโดมี pin ด้วยนะครับผม pin นี่คือดีนะครับ โชว์ว่าเฮ้ยเราผ่านมาศึกครอบบ้าเอ้ย Attack on Titan ไซตามะเอ้ยไซตามะมี pin ป่าวะไม่มีนะ แล้วก็ Booyah Day แล้วก็อะไรอย่างงี้ก็คือแลกไปเรื่อยๆเก็บไว้ให้เรารู้ว่าให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราผ่านกิจกรรมมาแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะ โอเค รถสปอร์ตโมโคนะครับ บอกเลยโคตรเท่เย็ดเด็กเค motherfucker นะครับผม โอเค ต่อไปเราเหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็รอนะครับทำได้แค่รอ รอ รอ กิจกรรมเริ่มวันที่ สิบแปด ไง เราไม่สามารถเร่งการเจาะระบบของโมโคได้ครับ โมโคมันเจาะช้าชิบเห่ง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวดู skin รถแป๊บหนึ่งมีเอฟเฟกต์สวยๆนะครับผมคือพี่ก็มี skin รถอยู่เนี่ยโอเค มีเอฟเฟกต์นะครับ เท่เลย ไม่มี ไม่มี มีนี่ มีนี่มี ต่อไป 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 อ่า อันนี้ก็มีเท่ระเบิดเลยนะครับผมบวกอัตราความเร็วสูงสุดสองนะครับผมช่างหัวมันไป โอเค มาต่อไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปลงกันนะ คือกดสามทีได้เลยนะ ก็ง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปกดลงทะเบียนกันอ่ะเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงก่อนก่อนจะไปนะครับผมก็คือ Free Fire Max นั่นเองนะครับผมก็คือขอละขอให้ลงทะเบียนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยกดเข้าไปเลยนะครับผมกดแล้วก็ล็อกอิน Facebook หรืออะไรก็ได้ตามแต่นะครับ เราก็จะได้ไอเทมถาวรตามนี้เลยนะครับผมทำไมต้องมาทำคลิปแบบนี้ด้วยเหรอ ก็อยากให้อยู่ในหนึ่งในล้านคนนะครับผมก็นี่พี่คัดลอกลิงก์แล้วก็จะวางไว้ใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมเข้าไปกดลงครับง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปลงกันฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับกับกิจกรรมโมโคปลุกพลังนะครับ